ลูกค้าไม่ได้อยากซื้อ แต่ทางเราอยากขาย เลยยอมให้เครดิตสูงกว่าคู่แข่ง แบบนี้เราจะป้องกันความเสี่ยงยังไงที่ไม่ยุ่งยาก ง่ายๆค่ะ วันนี้ท่านต้องวิเคราะห์ลูกค้ารายนี้ให้ออกก่อนว่า จริง ๆ แล้วลูกค้ารายนี้รวยจริง มีปัญหาหรือมีความเสี่ยงอะไรอยู่บ้างทำง่ายๆค่ะ ท่านดูงบการเงินนะ ลูกค้ารายนี้มีทรัพย์สินไหมรายได้ยังดีอยู่หรือเปล่า หรือมีความเสี่ยงอื่นๆไหม ถ้าท่านเห็นว่าไม่มีความเสี่ยงอะไรขายเลย ให้เครดิตสูงได้ แต่ถ้าเกิดเห็นในบางจุดที่มีความเสี่ยง ท่านต้องวางแผนก่อนในทันที ก่อนจะให้เครดิตไม่ได้บอกว่าไม่ให้ขายนะคะ แค่ท่านขายและให้เครดิตแบบป้องกันความเสี่ยงในการไม่ได้รับชำระเงินไว้ให้เรียบร้อย ตัวอย่างเช่น ถ้าไม่มีเงินต้องดำเนินคดีสุดท้ายก็ยังมีทรัพย์สินให้ท่านอยู่ วิธีการต่างๆ เหล่านี้แค่วางแผน ท่านก็จะป้องกันความเสี่ยงได้แบบไม่ยุ่งยากค่ะ
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบที่จะทำให้ท่านเงินเดือนเพิ่ม เติบโตอย่างก้าวกระโดด